โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมซีนะครับ แล้ววันนี้เราจะมา สอนทำไฟ Accel กันนะครับ แล้วก็ สอนวิธีเรียกหุ่นยนต์ออโต้วาจินของไฟมาช่วยสู้กับ ตัวหนึ่งก็จะเป็นไคซะเวอร์ชันขี่หุ่นยนต์ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำโอเค เรามาเริ่มต้นที่พระเอกของเรานะครับ คือไฟนะครับ ซึ่งวิธีการ ทำไฟผมได้สอนทำไปแล้วนะครับ ในเก่าเนาะ แล้วก็ เรามาเริ่มที่อันแรกเลยคือวิธีการเรียกหุ่นยนต์ออโต้วาจินของไฟมาสู้นะครับ โดยของที่เราต้องมีก็คือ เกียร์ของไฟนะครับ ก็คือเป็น โทรศัพท์ของไฟนะครับ มันจะเขียนอยู่ว่า Gain the ability to call auto machine to fight with you นะฮะ ซึ่งก็คือการที่ช่วยเอาหุ่นมาช่วยสู้นะครับ โดยวิธีการเรียกหุ่นออกมาก็คือการคลิกขวาก่อนหนึ่งรอบแล้วก็กดตัว C ครับ แบบนี้เลย หุ่นออโต้วาจินก็จะโผล่มาช่วยเรานะครับ แล้วพอเราตีหุ่นก็จะช่วยตีนะครับ แล้วหุ่นมันก็จะพุ่งไปตีเลยนะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าจะตีคนละตัวกับเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าตี โอเคต่อไป มันเป็นมอไซค์ของไฟไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเราไอ้นี่แหละ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการทำไฟร่าง Accel นะครับ โดยของที่เราต้องมีก็คือ ชิ้นนี้เลยนะครับไฟ Accel โดยวิธีการหาก็คือ ให้มาตรงนี้นะครับ มันจะมีดันของไซก้าอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปตีไซก้า แล้วมันจะมีโอกาสที่จะได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ดวงไม่ดีให้เราวาร์ปมาตรงนี้นะครับ เพื่อรับแท็ก เราวาร์ปมาตรง พาซ่า แล้วก็ พอเรามาที่ยิมเสร็จ ให้เรามากดคุยกับ NPC ตรงนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมี แท็กหลายตัวให้รับนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิด ไซก้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ โดยของที่ไซก้าจะ drop ก็คือ โทรศัพท์ไซก้า ไฟ Accel แล้วก็ อีกอันนึงน่าจะเป็นคอนฟาของไซก้านะครับ โดยของที่เราต้องมีก็มีดังนี้เลยไฟ Accel 1อันนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็น อยู่ไหนวะ อีกอันนึงก็จะเป็น Smart Serum ทั้งหมด 12 อันนะครับ พร้อมกับเงิน 120,000 นะฮะ แล้วถ้าเกิดเรามีของตามเงื่อนไขนี้ครบนะครับ ให้เรามาตรงที่ตึก Smart Brain ตรงนี้ ให้เราขึ้นไปชั้น 2 ชั้น 3 ดิ ให้เราขึ้นมาชั้น 3 นะครับ แล้วให้เรามาคุยกับ ทาคุมิที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาจะบอก the service the key แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ใช้อะไรมั่ง ก็คือ Smart Serum 12 อัน แล้วก็120,000 นะ ซึ่งผมก็มีของครบหมดแล้วมั้งว่า โอเคพอเราคุยกับทาคุมิเสร็จเราก็จะเงินเราจะหายนะฮะแบบนี้เลย พอเงินหายเรามั่นใจแล้วว่าเราทำได้แล้วให้เรา กดออกจากแปลงร่างก่อนรอบนึงแล้วก็ ผมจำเราดูวิธีใช้ก่อนนะ เราแปลงร่างแบบนี้นะ ก็กดตัว U ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดให้กดตัวที อ๋อให้เรากดตัวทีแล้วก็กดที่ไฟซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Excel นะฮะ ก็กดอยู่ อ๋อแล้ววิธีใช้ร่าง Excel ก็คือให้เรามาตีตรงนี้นะครับ ให้ตีมอนตัวอะไรก็ได้นะฮะให้หลอดเราขึ้นไปถึง100ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเรามาทำ โอเคแล้วพอเราตีเสร็จให้เรากดตัว X นะครับเราก็จะเข้าสู่โหมด X ประมาณนี้เลย เวลาก็มีเวลาแค่1 นาทีโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว เริ่มต้นด้วย skill E เป็นการ slash ออกไปแบบนี้นะ โคตรเร็ว ขวาก็เป็นยิงปืน ต่อไปตัว R โอ้เป็นการทำอะไรไม่รู้ผมมองไม่ทัน โอเคต่อไปตัว C เป็น Accelerate Rush นะฮะ เป็นแบบนี้ ต่อไปตัว V ก็คือเป็นท่า Rider Kick เลยนะฮะแบบนี้เลย โอเคแล้วพอร่างเราหมดแล้วก็จะกลับอยู่ฟอร์มปกติ อ๋อเดี๋ยวนี้ก่อน โอเคต่อไปนะครับเป็นวิธีทำไคซาเวอร์ชันขี่หุ่นยนต์นะฮะ ให้เราเลือก ก่อนจะมีไคซานะฮะ ก่อนจะทำไคซาหุ่นยนต์สิ่งที่เราต้องมีเลยนะครับก็คือ เกียร์ไคซาทุกชิ้นนะฮะ ก็คือจะมีไคซาช็อตแบบเสียบไคซาโทเทม เป็นระดับ exotic ซึ่ง craft ได้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นไคซา mobile <coughs> อีกอันนึงก็เป็นไคซะโทเทมที่เราต้องใช้นะฮะ ซึ่ง เกียร์ที่เราต้องใส่นะฮะเป็นเกียร์เลเวล5 สองอันนี้ต้องเป็นเกียร์เลเวล5นะครับ ส่วนวิธีอัปเกรดเกียร์ให้เราไปที่ ยิมเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัว warp มากด warp ไปที่พาซาเลือกยิม แล้วก็ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะอัปเกรดเกียร์เนี่ย เราห้ามใส่เกียร์นั้นอยู่นะครับ เราต้อง ถอดเกียร์ออกก่อนถึงอัปเกรดได้ ให้เรามาตรง Refine นะครับ มันจะมีเกียร์ให้เลือกหลายอันใช่ไหม ให้เราเลือก ให้เราเลือกไอเกียร์ของไคซาสองอันนี้นะครับ ให้อัพให้ถึงเวล5โอเคมาแล้วครับ แล้วก็ให้เราคลิกขวาแล้วก็กดตัว C เลยนะครับ แล้วเราก็จะเรียกไคซาออกมา โดยที่ตีปกติระยะใกล้ก็จะเป็นงี้เลย นัดละประมาณ 1,400 นะฮะ ส่วนคลิกขวาก็จะเป็นระยะไกลประมาณนี้นะครับ พร้อมกับจะดูดเลือดศัตรูด้วยนะฮะ ซึ่งโกงมาก แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปใช้ตีบอสนะครับ เพราะว่าไคซามันค่อนข้างบางนะฮะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพวกนี้ก่อน โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีลิงก์ Discord อยู่นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย